สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ครับผม
อันนี้พี่ผ้า
อืม
เป็นใหญ่ตั้งแต่สมัยข่อยเป็นเด็กน้อย ตั้งแต่สสสมัยเป็นเด็กน้อยนี่ กับลูกสาวเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลูกสาวน้องบิวเรียนจบปริญญาแล้ว
น้องบิวนะ
ตอนนั้นน้องบิวยังน้อยๆอยู่
อืม
แต่ว่า
ปอใด
ใหญ่มาพ้อ โอ้ยจักปีแล้วพี่พามาบ่ได้พ้อกัน
โอ้ยโดนแล้วสิบแล้วสิบแล้ว
สิบ กว่าปี สิบกว่าปีค่ะ
สิบกว่าปี
แม่นตอนนั้นเรายังเป็นสาวอยู่ตอนนี้เราก็ยังเป็นสาวอยู่
เฮ้ยเนาะสาวแล้วหน่อย
มื้อนี้มาว่าจ้างดอกเหมยบ่ครับ
จ้า
แม่นค่ะ
ไปเล่นในงานอีหยังนี่ครับ
งานนั่น บุญ ส่วนกุศล บุญแจกเขาบุญแจกเขา
หม้องบ้านแสดงเฮาต้องแสดงบ้าน
บุญ
บุญแจกเขาไหม
อุทิศส่วน
บุญแจกข้าว
แม่นบ่
กุศลแม่น
แม่น
บ้านเสือเฒ่าเนาะ
อุทิศส่วนกุศล
จ้า
บ้าน
บ้าน
บ้านเสือ
บ้านเสือ
อยู่อำเภอ
เฒ่า
เฒ่า
ใดครับ
อำอำเภอบ้านไผ่
อำเภอบ้านไผ่
ตำบลอิหยังค่ะตำบลหยัง
ตำบลป่าปอ
อำเภอโอ้ยใกล้ๆบ้านข่อยเท่านั้นน่ะ
ตำบลป้าปอ
แต่
ป่าปอ
ไกลๆเมืองพ้นแต่
แม่น
เอ้ยไปไปเบิ่งเด้อ
แม่นว่ามันแม่นแม่นสารทานบ่นี่มัน
แม่นครับ
แม่น
อยากไปอยู่
เตรียมเตรียมตัวเลยนะครับเพราะมันอยู่ใกล้ๆบ้านข่อย
แน่ วันวันที่เท่าไหร่ก่อนค่ะ
วันที่
สิบเจ็ด
พี่ป้า
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดกุมภา
สิบเจ็ดเอ้าจ้อๆหนึ่งตัวนี่
ห่วยเร็วๆนี่ละไปเนาะ
จะจ่อมืออาทิตย์หน้าเนี่ยวันพฤหัสเนี่ย
อะ เอาจ้อๆอาทิตย์หน้าวันพฤหัส
แม่น
เออ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าหมอลำด่วน
หมอลำด่วน
แม่นนี่ ที่มาของคำว่าหมอลำซิ่งเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม
ซิ่งแล้วซิ่งหมายถึงว่าด่วน
ด่วนแล้วก็ซิ่ง
แม่นฟ้าวๆ
อืม
จ้างจ้างมื้อนี้ก็เล่นอาทิตย์หน้าจั่งซี้เออ เออ
ซ้อมไปล่ะคันว่าจั่งซั้น
ฮะ
<laughs> ซ้อมจักเที่ยว
ทดสอบที่หนึ่งนี่แหละเขามักหลาย
เอ้ยมาสั่งว่าเถอะ ซ้อมซุมื้อซ้อมร้องเพลงน่ะงานเรียนก็เรียนงานที่สามารถเรียนได้ก็เรียนได้แต่ว่านี่คือ
เรียนจากงานแล้วเดือนนี้เรียนจากงานแล้ว
ฮะ สิบงานค่ะ
สิบงาน
แม่น
อ้าว
อืม
เสียดายเงินเนาะ
พร้อมครับ
แม่นจ้ะ
เนาะ
เดือนนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พบกันที่บ้านป่าปอตำบลอิหยังก่อนนะครับ
ตำเอาก็ตำบลป้าปออำเภอบ้านไผ่
ตำบลป้า
บ้านเสือ
ตำบล
บ้านหนองเสือ
เฒ่า
บ้านเสียเท่า
เฒ่า
ตำบลป่าปอ
ตำบลป่าปอ อำเภอบ้านไผ่
อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดเมืองพล
จังหวัด
จังหวัด
ขอนแก่น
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 ขอนแก่นบ่ครับ
นะ
โอ้มันสิได้เป็นว่าล่ะเงินสารทาน
เดี๋ยวมื้อนั้นใจแซ่สั่งไปเป่าแคนนำไปบ่
คน คือว่า
อ่ะ
คือว่าสิ
ขึ้นรถแห่
แค้น
ได้เป็น
นำบ่
ท่านได้แล้วอยู่
เออ
อ่ะรถแห่บ่บ่แม่นว่าได้เป็นเวที
แม่นค่ะ ในรูปแบบรถแห่
อ๋อในรูปแบบรถแห่จอดเล่นฮื้อไว้แห่อ้อมบ้าน
ใช่
จอด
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 จอดจอด
เล่น
เล่น
เล่นอยู่เฮียนเลยมันจังบ่ยาก
โอ้ ในรูปแบบรถแห่นะครับ
บ่ทันละบอกว่าคันคันบอกเด็กน้อยมันสิหลายมันย้านมันตกใจ
แม่น
ปาด
บ่จ้างสองแต่ก็จ้างอยู่จังบ่จ้างหลาย
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยเงียบๆไปเดี๋ยวนี้
บ่เงียบแล้วลง
อืม
YouTube ไปนี่ก็
มันก็ไปคือเก่านั่นล่ะแม่นแม่นบ่ลงมันได้ยินเสียงเพลงมันก็ไป
จน
แม่นน่ะ
ครับ
โอ้ยมันโทรศัพท์มาซุมื้อ
เออ
ข้าวเดียวเท่านั้นมัน
โทรศัพท์
เตรียมตัวม่วนกันได้เลยนะครับ
มันเสีย
แม่นค่ะอุทิศส่วนกุศลหาคุณหาหาหา
พ่อแม่พี่น้องบ้านเปียเฒ่า
หาประดิษฐ์นี่ได้จ้าประดิษฐ์สุดงามกับแม่คาน
คุณ หาคุณแม่ดิษนะ
นาง
จามาเส้น
คุณคุณแม่คานสุดงามกับจ้าประดิษฐ์สุดงาม
โอ
อื้
จ้าประดิษฐ์กับคุณแม่ข้ามสุดงาม
ม
จ้ะ
นะคะอุทิศส่วนกุศล
เอา
อันนี้แม่อยู่เรากำลังเขียน
เขียนสัญญาครับอย่าเบิ่งราคาเด้อลูกอย่าเบิ่งราคา
สัญญาอยู่ครับ เอา นี่ครับ
ไปไปเซ็น
ดอกเหมยพร้อม
ไปเซ็นเอกสาร
อันนี้เป็น
ได้ขึ้นไป
ราคาพี่น้อง
เปิดขึ้น
ราคาพี่น้อง
เป็นไทซ้ำไทยพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผู้ใดนะอยากแบบจ้างดอกเหมยไปซอยการซอยงาน
พี่น้องอยู่ใส่มีหลายๆมามาจ้าง
เออพี่น้องอยู่ไสก็มี
ไปราคาพี่น้องเบิด
แม่นค่ะ ไปราคาพี่น้องเบิดช่วงนี้นะคะ มีหน่อยก็ว่าตามหน่อย มีหลายก็ว่าตามหลายแล้วต้องงบเจ้าภาพ
อ๋ออ่า
ห้าบาทสิบบาทก็ไปนะคะว่า
เอาไง
ว่าแต่มีงานว่าต่อไปช่วงนี้
อ่าอ๋อ
ครับ
นี่เจ้าเจ้าภาพ
ขอให้เจ้าภาพประสงค์ว่าอยากมักม่วนจั่งซี้นะ
อืม
อันนี้แบบเจาะ
ทางทางทางที่ว่าแยกไป
ขึ้นไปงาน
หนองหนองสองห้องแม่นบ่ครับ
แมน
อืมบ้านปะ
บอไปทางคุณโนนศิลาก็ได้ทางโนนศิลา
อืม
อ๋อไปทางโนนศิลาแล้วเลี้ยวไปพู้น
เลี้ยวซ้ายเข้าโนนศิลาเลยก็ได้ยิ่งง่ายแล้วลง
เขาทั้งเปียน้อยก็ได้แต่มันเข้าง่าย
แต่
เพราะว่าเขาทั้งเปียน้อยมันเข้าง่ายเด้
ทางเปื่อยน้อยก็ง่ายคือกัน
จ้ะ
เพราะว่ามัน
ทางบ่อระบือเลี้ยวขวานั่นแหม่ไปบ้านล้านบ้านนี่ยังอ่ะนะพ่อเมฆ
พอมันออกจากทางดำเข้าไปประมาณจักโลกว่าถึงสองโลอยู่นั่นเดี๋ยวบาง
อืม
บ่อยบ่
นั้น
อืม
มันไกลอยู่บ้าน
บ้านป่าปอผมผม
เคยไป
ผมผมรู้อยู่
ห่างจากบ้านเจ้าจักกิโล
ตำบลนี้เคยไป
ฮะก็สิประมาณสี่สิบนี่ล่ะ
เออ
สี่สิบกว่าแต่
ไปงานเออ
แต่เมืองพลมาหนองสองห้องมันก็ยี่สิบกว่าแล้ว
ครับเส้นอะไรก็ได้ไปงาน
เออ
แต่หนองสองห้องไว้บ้านป่าปอบ้านเปียเฒ่านี่ก็สิประมาณ
ไปทางดำไป อืม ไปทางนี้แหละอืม
บ่ถึงยี่สิบหรอกมั้ง
อืม
อ๋อ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงค่ะไม่ถึง
ประมาณตีไปยี่สิบ
ผูกพันเนาะ
บ่ถึงแม่นบ่ครับ
ไม่ถึง
ประมาณสิบห้าได้บ่อยู่ประมาณนี้บ่
แปดเก้านี่ละมั้งแปดเก้าโลนี่แหละ
อยู่บ่ครับ
แม่น
ก็แสดงว่าห่างจากบ้านข้อยก็สามสิบกว่ากิโล
บ้านไหนบุบ้านลุงพล
คุณครับ
บ้านโนนเพ็กค่ะ
โนนเพ็กหนองแวงโศกพระอำเภอพลครับ
ว่าแม่นบ้านทนายนั่นที่ไปส่งน้ำเราอยู่
เดี๋ยวของมาเส้นในไปงาน
มันมีทนายอยู่มั้ง
อืม
อยู่เมือง
สุทนอยู่บ้านนี่แหละแล้วคล้ายๆบ้านนี่แหละเม็กๆเมืองๆนี่แหละแม่นอยู่ดอก
ครับ
อ๋อบ้านห้วยบ้านบ้าน
มันอยู่
บ้าน
น้อง
ขวามือ
โนนเพ็ก
เพก
หั่นบ่น้องเพกหยังเข้าไปมันอยู่
แม่นค่ะ
โนนเพ็กแม่น
ขวามือ
โนน
ครับ
แม่น
เพ็กอยู่ขวามือค่ะ
บ้านกำนันผานกำนันขาน
นั่นล่ะอีหยังนี่ล่ะเราอั่นมาเปิดน้ำอยู่แหมเราเป็นทนายสุทนเราเปิดอั่นน้ำมหาโชคอะนะ
น้ำดื่ม
เออ
น้ำดื่ม
โอ้ยก็ห่างของไปหลายกระโดด
เอาไปแม่มาเบิ่ง
อยู่ไกลๆ
เอาเป็นว่าวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้พ่อแม่พี่
อืม เพิ่น
เออเอาไป
น้อง
เดี๋ยวโทษครับเปลี่ยนไว้โอ้โหเขียนจุด
อำเภอ บ้านไผ่หนองสองห้องและใกล้เคียงเปียน้อย
โอ้ยมันหลายแต่
โนนศิลามาให้หมดเลยเด้อครับ
มันสิโอ้ยมันสิหลายโพด
เอา
เจ้าภาพว่า
ก็สิมาเต็มนะ
เออเจ้าภาพว่าเป็นงาน
เอา มาม่วนเนาะโดนๆมีงานเที่ยห
แต่ว่าเป็นเงียบๆเลย
เจ้าภาพว่าเป็นงานมินิมิ
นึงเนาะ
นี่จะเบื่อ
นิ
ฮะ
งานมินิเด้
เอา เล่นมินิแต่คนเบิ่งบ่มินิเนาะคนเบิ่งอลังการเนาะ
เออ
หมอลำร้องม่วนเนาะเขาก็ต้องมาเบิ่งหลายแหล้ว
แม่นบ่หมอลำผู้งามบ่
แม่น แม่น
<laughs>
ถ้าขอเบอร์จักเบอร์แน่
จักสองเบอร์นะค่าเบอร์ป้าก็เลย
ศูนย์แปดเจ็ด
เตรียมตัวนะครับผมวันที่
เก้าศูนย์หก
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์
ฮะ
ศูนย์แปดเจ็ดหรือแม่นเจ็ด
สิบเจ็ดกุมภา
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์
สิบเจ็ดกุมภา
แปดเจ็ด
หก
พันธ์บ่กุมภาพันธ์หรือ
ศูนย์
แปด
กุมภาคม
แปดเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ด
กุมภาคมมัน
หก
เก้าศูนย์หก
บ่มีหรอกไม่มันมีแต่กุมภาพันธ์
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
เอาที่
ศูนย์หนึ่ง
มันเหมือน
แปดเจ็ด
แปด
เตรียมตัวพบกับดอกเหมย สาวหมอลำซิ่งสดิ่งบ่มีผู้ใดทอนะครับ
รูปแบบรถแห่ค่ะ
ในรูปแบบรถแห่นะครับ
ถ่ายรูป กล้อง
จวดแท้แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ถ่ายรูป
มาพ่อมา
ถ่ายรูป
ปิดเบียร์
มาน้องเลย
คน